สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาค่ะโอ้ยน้ำทะเล วิมลพามาเก็บหอยจูบทะเลจ้าหอยขมทะเล นี่จ้ะ เออ นี่จ้ะ หอยขมทะเล นะยังไม่ทันเก็บเลยล่วงซะละ มาจ้ามาเก็บหอยขมทะเลจ้ะอร่อยอยู่เหมือนกันค่ะไปแกง แกงใส่กะทิ แต่ว่า เอ่อเขาเรียกอะไรกระดองค่อนข้างจะแข็งค่ะ ตัวใหญ่จ้ะสวยเชียว นี่จ้ะ ชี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  นี่ นี่ หอยจูบทะเลนะคะ ตัวนั้นเล็กไหม อันนี้เด็กใช่ไหม อยู่ลึกไปหน่อย อ่าอ่าอันนี้เป็น คล้ายๆจะสายพันธุ์กับหอยตาวัวค่ะแต่อันนี้จะเป็นขอบ ไงแฉกๆ ชีวิตไหมไม่มีชีวิตฮ่านี่หลายตัวเลยจ้ะ นี่ หอยขมทะเลจ้ะหอยขมทะเล <laughs> เหมือนเนาะ ข้างนอกเหมือน นี่จะบรรยากาศ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งตรงนั้นหน่อยจ้ะว่ามีหรือเปล่า อืม อืม นี่ก็สวยจ้ะ นี่ นี่ ทุกคน นี่จ้ะตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่สวย โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยว Weemon จะเก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ พอได้ไปแกงหรือไม่แค่ไปต้มจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยจ้ะนี่ จ้าขอบคุณนะคะที่รับชม เก็บยอดกระถินเออไม่ใช่เก็บฝักกระถินไปเมื่อกี้ กระถินใหญ่นะคะอร่อย อ่อนมันจะไม่ค่อยขม จ้ะ หาอยู่หากินบ้านๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณ
นี่จ้ะทุกคน อันนี้ก็ที่ไปเก็บมานะคะหอยจูบทะเล ไม่ใช่หอยจูบน้ำจืดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอยตาวัวอีก แบบหนึ่งค่ะ อันนี้ตัวจะไม่ค่อยใหญ่ไม่เหมือนกับไอตัว ขอบกลม เปลือกเขียวนั่นตัวจะใหญ่ เอามารวมกันจ้ะ เนี่ย แต่กระเทาะนะคงจะยากค่ะเพราะว่า กระดองเขาแข็ง ไม่เหมือนกับหอยจูบ น้ำจืด เคยเอามาแกงครั้งนึงอร่อยค่ะ มันจะออกขมๆนิดๆเนาะปลายๆเนี่ยเหมือนกับหอยขมเลย วันนี้เก็บมาอีก คิดว่าจะเอามาแกงค่ะแกงคั่วกะทิ ใส่ใบชะพลู เดี๋ยวค่อยมาดูเมนูกันนะคะ ใส่พอแกงเลยค่ะ